ที่จะมอบนะครับของชั้นป .5 ก็คือรายการระบายสีนะครับ นักเรียนพร้อมแล้วเนาะพี่ตูน รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงปิยธิดาศรีทรัพย์
หนึ่งสองสามยิ้มลูก ได้แล้ว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงปิยาภัสพบบุตร
หนึ่งสองสาม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงอนุธิดาลาวดีพนาว
หนึ่งสองสามลูกมองคุณครู
ลำดับต่อไปเป็นรายการคัดลายมือนะครับ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงกัญญารัตน์คุณทองดี
หนึ่งสองสาม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงปิยธิดาศรีทรัพย์
หนึ่งสองยิ้มลูกยิ้ม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงนฤมลรักคึก
หนึ่งสอง
ในโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณ
คุณครูสุธารัตน์อยู่ก่อนครับเดี๋ยว ประดิษฐ์การอวยพรป .5 ครับ รายการประดิษฐ์การอวยพรรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงกัญญารัตน์คุณทองดี
หนึ่งสองสาม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงนฤมลอรคึก
หนึ่งสองสามโอเค
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงปิยาภัสพบบุตร
หนึ่งมองคุณครูลูกหนึ่งสองสามยกมือใหม่หนึ่งสองสาม
รายการต่อไปนะครับรายการเปิดดิกชันนารีหรือพจนานุกรมชั้นป .5 นะครับ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงลินลดาแซ่บ้าน ลินลดามาไหมลูก
พี่แก้ว พี่แก้ว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงณัฐนิชาศรีรักสูงเนิน อาเชิญคุณครูจุฑารัตน์ให้เสร็จครับ
หนึ่ง สองสาม
และ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงณัฐนิชาศรีรักสูงเนินครับ
หนึ่งสองสาม
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เด็กชายเอกภพ แทนกลาง
เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่ลูกหนึ่งสอง
ขอขอบคุณคุณครูเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ และลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณครูเอกลักษณ์วรจิตานันท์นะคะ มอบรางวัลให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ รางวัลระบายสี รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงปพิชยาศรีขุนทศค่ะ
มองคุณครู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
หนึ่งสองยิ้มลูกยิ้ม
เด็กหญิงพัฒน์ฤทัยป่ายมนค่ะ
โอเคครับ หนึ่งสองสามยิ้ม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงทิพภาชแลมในเมืองค่ะ ลำดับต่อไปรางวัลพระบาลี
มองคุณครูนะอย่าเพิ่งมองคุณครูหนึ่งสองสามยิ้ม
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงอมรวรรณโพนอกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับึหนึ่ง
หน่งสองสาม
เด็กหญิงวรดาอรุณลักษณ์ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง
หนึ่งสองสาม
เด็กหญิงเอมิกาสิริเหรียญทอง
มองคุณครูมองคุณครู
ขอบพระคุณคุณครูเอกลักษณ์วรจิตานันท์เป็นอย่างสูงนะครับ
อีกลูกอีกลูกอีกลูก หนึ่งสอง
ลำดับต่อไป จะมอบรางวัลประดิษฐ์การ์ดอวยพรและเปิดดิกชันนารีหรือพจนานุกรมนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูนงนาถศรีเพชรนะครับบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้แก่นักเรียนครับ รายการประดิษฐ์การ์ดอวยพร รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงทิพย์ประภาชแลมในเมือง
ปรบมือสองครั้ง
หนูอย่าเพิ่ง หนูถอยไปก่อนหนูถอยไปก่อนหนึ่งสอง
ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงเกตแก้วไทยลาว
หนึ่งสอง โอเค
เอาอยากเต้นอีกไหมคะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงพัฒฤทัยต่ายมน
หนึ่งสองสาม
รายการต่อไปเป็นการมอบกิตติบัตรเปิดพจนานุกรมนะครับหรือดิกชันนารีรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงธนพรศรีทรัพย์
หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวมุมกว้างก่อน หนึ่ง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงอมรวรรณโพนอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
หนึ่งสองสาม
เด็กหญิง นิตยากุลศรีเจริญ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามอีกรูปอีกรูป แนวนอนแนวนอนหนึ่งสองสาม
ขอบพระคุณคุณครูนงนาถศรีเพชรเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนในครั้งนี้ครับ
นักเรียนคะขอเสียงปรบมือให้กับคนเก่งโรงเรียนหนองน้ำใส
Hey baby, you got my attention แค่มองใกล้ๆก็เหมือนหัวใจสั่นได้มองใกล้ๆก็คงดีเหมือนกัน
All I focus steady. Ooh.
ความรักนั้นไม่ต้องใช้หรอก logic จะหัวหรือก้อยให้เธอลองคอย
My eyes set on you, boy. วัดกันเลยตาต่อให้เธอก่อนละกัน รอให้เธอเข้ามาใน target ล็อกตัวแล้ว now you can't escape. Show you who's the top, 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 top killer. I'll be at the top, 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 top winner.
รอให้เธอเข้ามาใน target รักระวังเลยนะ There's no game. Show you who's the top, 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 top killer. จะไม่เคยได้เจออะไรนะนะนะ ไม่คิดว่าจะได้เจอคนน่ารักอย่างเธอ jackpot ยิงเข้ามาที่ใจ baby you're my type jackpot เพราะชอบเธอให้ทำไงปล่อยไปไม่ได้แล้วระวังตัวไว้ละกัน
Show you who's the top, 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 top killer. Now everybody follow me.
Hands up like a hurricane coming in hot to your left, right. Got the perfect aim, show you who the winner is.
I know you're feeling me เขาต้องลองดูสักที I'ma go in like click clack จ้าจ้าจ้า
บอกไว้เลยว่า you start to find me ปล่อยให้เวลาผ่านไปคงไม่ดีจะทำให้เธอรู้ what you're missing.
No more safe zone. Ooh.
ระวังเธอนั้นจะรักไม่ตั้งตัวแค่ลองเธอจะรู้ฉันไม่น่ากลัว
มาเธอใน map เอาแล้วนั้นต้อง turning back ไม่ต้องมีกฎกติกาวัดกันไม่แค่จะชนะ รอให้เธอเข้ามาใน target ล็อกตัวแล้ว now you can't escape. Show you who's the top, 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 top killer. I'll be at the top, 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 top winner.
รอให้เธอเข้ามาใน target รักแล้วรักเลยนะ there's no game. Show you who's the top, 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 top killer. แบบเธอไม่เคยได้เจอเอาละนะนะนะ ไม่คิดว่าจะได้เจอคนน่ารักของเธอ jackpot ยิงเข้ามาที่ใจ baby you're my time jackpot เพราะชอบเธอให้ ทำไงปล่อยไปไม่ได้แล้วระวังตัวไว้เลยแก Show you who's the top, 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 top killer. Winner, winner, chicken dinner. Don't wanna let you go จะให้ต้องรอก็คงเสี่ยงเกินไป I take the lead boy เจอแล้วคนที่ตรงกับที่ใจฉันต้องการและเธอรู้สึกบ้างไหม 'Cause I won't take no for an answer boy. รอให้เธอเข้ามาใน target ล็อกตัวแล้ว now you can't escape. Show you who's the top, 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 top killer. I'll be at the top, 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 top winner. รอให้เธอเข้ามาใน target รักหรือรักเลยนะ there's no game. Show you who's the top, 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 top killer. เธอไม่ค่อยได้เจอเอาละนะนะนะ Jackpot. Show you who's the top, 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 top killer. I'll be at the top, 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 top jackpot. Show you who's the top, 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 top killer. เธอไม่เคยได้เจอเอาละนะนะนะ Jackpot.
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะ นักแสดงอย่าเพิ่งลงไป เมื่อกี้พี่เขาเต้นดีไหมลูกเต้นสนุกสนานไหม เต้นดีเต้นสนุกสนานเห็นไหมความสามารถเรื่องการเต้นเนี่ยไม่ได้จำกัดเพศจำกัดวัยเลยนะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณครูนรชิมาเครื่องภาคีนะครับผู้รับผิดชอบกิจกรรมวันคริสต์มาสได้มอบรางวัลให้แก่นักแสดงทั้งสองคนนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ นายชวลิตอภาพันธ์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองน้ำใสนะครับได้กล่าวปิดกิจกรรมวันคริสต์มาสล่วงหน้านะครับเนื่องจากท่านติดภารกิจนะครับขอเรียนเชิญครับ
นะครับ นักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้กิจกรรมวันคริสต์มาสปีการศึกษา 2565 นะครับ ก็ได้ดำเนินการมาถึง นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับคุณครูผู้ดูแลกิจกรรมนะครับ แล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมการจัดกิจกรรมในปีนี้นะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอปิดกิจกรรมวันคริสต์มาสปีการศึกษา 2566 ณ โอกาสนี้ขอบคุณครับ
65บ่
นั่งลงค่ะนั่งลง
เอา ซานต้าซานต้ามาเลยครับซานต้าหันมาครับเดี๋ยวเราจะปล่อยไฟสีเหลืองให้แจกทุกคน ไปไหมไม่ไหว
นั่งลงค่ะ
อ่า
นั่งลง
ชั้นอื่นๆนั่งลงครับชั้นอื่นๆนั่งลงนะเดี๋ยวจะให้ซานต้าแจกนะครับ อนุบาล ยืนเลยอนุบาล
น้องอนุบาลยืนขึ้นเลยค่ะ
อนุบาลยืนนะไม่ต้องแถวนะคุณครูอนุบาลดูด้วยครับอนุบาล45ตอนนี้4 โมงครึ่งนะ
ซานต้าไปรอหน้าประตูเลย
ซานต้ารอประตูเลยครับซานต้าครับรอประตู เปิดประตูให้ซานต้าแจกขนม เด็กๆมาเลยก่อนนั่งลงก่อนครับ
ซานต้ามีพุง ซานต้าหัวนมโผล่
เข้าแถวเป็นร่องเลยนะคะ ระวัง2/1ก่อนค่ะ2/1เดินแถวไปที่ประตูเลยนะคะข้างหน้าเดินก่อนเลย
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is wide, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay to 40 for its speed, and hitch him to an open sleigh, and you will take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.